วันที่แม่รอคอย
เหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
ตั้งแต่เกิดมานะ ยังไม่เคยบวชเลย แล้วอยู่70 กว่าปีแล้วนะ อายุ71แล้ว คุณแม่ก็98แล้วเดี๋ยวนี้ตั้งใจนึกไปนึกมา ชีวิตนี้ถ้าไม่บวชนะไม่รู้มีโอกาสบวชตอนไหนบอกกับลูกสาวนะบอกว่านี่ วันที่29นะปิดร้านนะ ปิดร้าน2ร้านนะ เงินทองเอาไว้ไม่ได้หรอก <laughs> บอกว่าชีวิตนี้ชื่นใจแล้ว บอกว่าปิดร้านแล้วก็เขียนว่าเถ้าแก่โชคชัยวันนี้ไปบวชพระที่วัดธรรมกาย ฝั่งนี้ใบหนึ่งฝั่งนี้ใบหนึ่งเพราะว่ามันมีตรงข้ามไง ร้านเล็กๆมันจะร้านใหญ่อะต่อร้านเล็กๆติดอะไรติดให้ชาวสำเพ็งเขารู้ เพราะว่าเกิดมาที่สำเพ็งยัง รู้สึกไม่เคยเห็นคนมาบวชพระนะ พวกเฒ่าแก่ยังไม่เคยเห็น
ชีวิตของคุณแม่เชงเกียงแซ่ตั้งวัย 98 ปีเฝ้ารอคอยวันนี้มานานแสนนานความหวังที่จะได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายได้เป็นความจริง ตั้งแต่วันนั้นมาอาม่าก็สดชื่นผ่องใสแข็งแรงเบิกบานรอคอยวันที่ลูกชายจะได้บวช จนกลายเป็นสถิติของผู้บวชที่อายุไม่เกี่ยงเคียงข้างไปดุสิตบุรี นั่นคือ ลูกชายวัย 71 ปีที่ตั้งใจบวชให้คุณแม่วัย 98 ปี ที่เรียกเสียงอนุโมทนาสาธุการไปทั่วโลก
โอ้โหน้ำตาไม่รู้มาจากไหนตั้งแต่เช้านะ เห็นคุณแม่แล้ว ไหลทั้งวันเลย <laughs> คุณแม่ก็ดีใจ ดีใจถึงร้องไห้เหมือนกัน
ดีใจดีใจ
ปลื้มปิติ
欢喜顶到，欢喜欢喜欢喜。
แล้วคุณแม่ก็ เป็นคนที่ ชอบศาสนา ชอบพวกพระพวกอะไรชอบมากเลย แล้วพอได้ยินว่า ลูกคนนี้ไปบวช ที่ก็ดีใจมากเลย
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่ มีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขา
เมื่อมาเข้ารับการอบรม
ร
พระโชคชัยท่านมีความเบิกบานใจมาก แม้จะอายุ 71 ปีแล้ว แต่สามารถทำกิจกรรมร่วมกับหมู่คณะได้ทุกอย่างด้วยความตั้งใจ ไม่เพียงแต่พระธรรมทายาทโชคชัยเท่านั้นที่มีใจสู้ เพราะกองพล 7,000 ตำบล รุ่นทองพันแท้ทุกรูป ต่างสวมหัวใจพระบรมโพธิสัตว์ ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองทุกรูปแบบประหนึ่งทดสอบกำลังใจของเพชรแท้ที่พร้อมจะส่องรัศมีเจิดจรัสอวดสายตาชาวโลก ให้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของการบวชตลอดไป